สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในรายการ จี เอฟ Channel วันนี้เราอยู่ในช่วงโตกลมรีวิว ซึ่งของที่เราจะมารีวิวนั่นเอง
มาอีกแล้ว
ก็คือขนมกระดาษเซอร์ไพร
มาอีกแล
ส์ มันคือขนมกระดาษเซอร์ไพรส์นั่นเอง
้ว มา
ใน
อีกแล้ว
ใน ขนมกระดาษเซอร์ไพรส์แท่งนี้นะครับ มันจะบรรจุขนมกระดาษเซอร์ไพรส์เป็นจำนวนมาก
สี่รสชาติ
สี่รสนั่นคือ อะไรไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวค่อยเดากัน เอาละครับเราจะมาแกะกัน
ให้พี่กินแกะให้ดิ
แกะทางไหนเอ่ย
อาจจะแกะให้ก็ได้
พี่จ๋าแกะให้หน่อย
พี่จ๋า กันไกลดีกว่า
นี่ครับ
แกะยาก
แกะแกะ เออ
อ่ะ
ได้แล้ว
ตัวเล็ก
เอาละครับตอนนี้
ก็จะมีขนมกระดาษ
สี
สี่รส
สีเหลือง
เหลือง รสกล้วย
พี่กิม
สี
อ่าเดี๋ยวห้างเดี๋ยวห้างเด็กๆ
โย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 
เด็กๆเด็กๆอ่า แล้วก็มี
ห้ารสไม่ใช่เหรอ
ของเล่น สองอย่างด้วยกัน
โอ้โห
เซอร์ไพรส์มา
สปริงของหนูฮ่าฮ่า
อ่ะอ่ะมากินเลย
อันนี้นะครับมันคือสปริงนะคะมันคือสปริงนะคะมันจะยืดหย่อนยืดหย่อนได้ครับโอ้
แล้วก็มีรถ
แล้วนั่นก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์โอ้
อ่ะเดี๋ยวเรามากินขนมกระดาษกัน เดี๋ยวเรามากินขนมกระดาษกัน มีทั้งหมดสี่รสชาติ
หนูไม่กินนะ
นี่คือกล่องขนมกระดาษเซอร์ไพรส์
อ่ะอ่ะมีทั้งหมดสี่รสชาติ อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะสีชมพูกันก่อน
ของพี่
ใช่รสสตรอเบอรี่
อ่ะ
ตา
อ่าสีชมพูคนละแผ่น
รสชาติหนู
อ่า อ่ะมินิอ่ะ
กินนะ
อ่ะ อ่ะอ่ะมา
ขอบคุณค่ะ
พี่เกมถ้าแช่ตู้เย็นมันกรอบกว่านี้
ดูที่ทุกคนโอ
เออ อ่ะลองกินอร่อยไหม
อร่อย
้
จืดจืด
อ่ะกินให้หมดเดี๋ยวเราจะมา
หนูไม่กินนะ
เป็นไงรสชาติเป็นไง
อร่อย
อร่อยเนาะ
ไม่ลองกินมั่งดิ
พี่กิม
อ่ะ
มันไม่ค่อยมีรสชาตินะแต่ว่ามันกลิ่นหอมมากเลย
ไม่ลองกินมั่งดิ
อ่ะกินแล้วก็บอกดีว่ารสชาติไงกินเป็นไง สตรอเบอรี่ปะกิน
กินเป็นสตรอเบอรี่
แต่รสชาติไม่ใช่
รสชาติคือ กระดาษ
รสชาติเหมือนเหมือนขนมปัง
รสชาติมันมันเหมือน
ลูกอมแฮร์รี่อะ
สตรอเบอรี่ผสมกระดาษ
เราจะไปซื้อลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่พอดี
น้ำ น้ำน้ำน้ำ
อ่ะกินให้หมดแล้วแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวสีเขียวต่อ
น้ำน้ำ
ต่อไปเป็นสีเขียว
ผมไม่กินแล้วนะ
ต่อไปเป็นสีเขียว
มาไว้ก่อน
อ่ะมา กินสีเขียวกันต่อเลย
โอ้เจ็บ
สีเขียวเหมือนกินแอปเปิ้ลปะ
ใบเตยมั้ง
แอปเปิ้ลเขียว
อ่ะแจกแจกแจก
แอปเปิลนะครับแอปเปิล
ใบเตยมั้ง
หนูไม่กิน
ขอบคุณจ้า
ไปแหละ
เออพูดถึงแอปเปิ้ลเขียว
แอปเปิ้ลเป็นไงรสชาติบอกหน่อยอร่อยไหมอร่อย
อร่อยอืมอร่อย
คือ คือตอนกัดอะมันไม่มีรสชาตินะ แต่ไปไปมามามันมีรสชาติแอปเปิ้ล
ใช่
ใช่ มันได้กลิ่นแอปเปิล
เมื่อกี้เข้าไปแล้วมันรู้สึกขมๆ
เลี่ยนเลี่ยน อะไรนี่ของพี่
อ่าแบ่งกันแบ่งอ่ะของเล่น
โอ้โห
พี่กิมจะบอกให้นะเหมือนกินยำยำช้างน้อยที่ไม่ได้ใส่ผงอะ
แบ่งกัน ก็เป็นรส
โอ้ย
เป็นรสแอปเปิ้ลเขียว
อืมอร่อยมาก
ต่อไปเป็นสีเหลือง
น่าจะเป็นรสกล้วย
Yellow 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 yellow
อันนี้เป็นรสบลูเบอร์รี่นะ
yellow
ผมกินไม่ไหวแล้วนะ
yellow
เป็นของนี้
อันนี้เป็นน่าจะกลิ่นกลิ่นกล้วยกล้วยอ่ะเหมือนกล้วยอ่ะ ทีละคนละแผ่นคนละแผ่น
กินกล้วย
อ่ะลองชิม
ขอบคุณจ้า
เฮ้ยอร่อยดิ
อืมมันเป็น
มันสับปะรดอ่ะ
อืมสับปะรดไม่ใช่กล้วยมันสับปะรด ใช่ป่ะ
กินมันเหมือนกล้วย
สับปะรดสับปะรดมันคือ
ทุเรียน
อันนี้คือสับปะรดสับปะรด
ถ้าเป็นทุเรียนนะก็พี่กิมเอือ
เฮ้ยสับปะรดเขาเรียกว่าอะไรนะ
เขาพี่กิมแทนทุเรียน เอาละครับเราจะมารีวิวต่อไปกันเลย นั่นก็คือสีฟ้า สีฟ้านี่จะเป็นรสอะไรเนี่ย
น่าจะเป็นบลูเบอร์รี่
น้ำบูแม่น้ำบู
เบอร์รี่
นี่ครับของเล่นที่ได้จากมัน ฮ่าฮ่าโอ้ยไม่ให้
ขอเล่นหน่อย
ไม่ อย่า
มา มากินสีฟ้ากันเลยแล้วเดี๋ยวบอกสิว่ารสชาติเป็นยังไง
หนูไม่กิน
แล้วเดี๋ยวเจ๊แกะก่อนนี้
หนูไม่กิน เลอะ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 
กินบลูเบอร์รี่
ลูกคนนักเลงแตงโม
พี่กิน
ขอบคุณจ้า
น้อง ดมดม
อืมกินบลูเบอร์รี่เป็นกินบลูเบอร์รี่
เฮ้ยบูโบลี่
แต่ รสชาติอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะพี่กิม
อืม
กลิ่นคล้ายๆบลูเบอร์รี่
อืม
ดม
เฮ้ยนี่มันกินหมากฝรั่งที่หนูกินนี่หว่า
เอ้ยมันฝรั่งขอเทป
องุ่นไม่ใช่สิองุ่นมันต้องสีม่วงบลูเบอร์รี่แหละ
ใช่
ถูกแล้ว
ตู
น้ำที่หนูกิน
พี่กิมพี่กิม ไอ้นั่นเปล่า
สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบรายการไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย